นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้สาวลำพร
ฮะ
นี่พี่น้องเอ้ยมาสอนสาวลำพรกองไม้ครั้งแรกพี่น้อง
อ๋อ คือทางแม่เพิ่นก็บอกว่าอันแต่เกี่ยวข้าวบ่าวพามียังไปช่วยหั้นนะ
โดย
โดย แล้วบัดนี้ทางบ่าวพามีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางนี้เราก็มาช่วยเพิ่นตอนนี้นะ
โดย แม่น
หลายขั้นตอนแรง
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้อง โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวพามีกับสาวลำพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีสาวลำพร มื้อนี้สู่เฮามาเฮ็ดหยังมื้อนี้ฮะ
โดยมื้อนี้ก็กองฟืนพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอ
แต่ว่าใกล้สิแล้วแล้วแหละบ่าวพามี
อ โดยป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนกองไม้เรียงพื้นเนาะ
คืออยู่บ่
คืออยู่
<laughs>
<laughs> ยังไง เอฟซีตัดสินเด้อพี่น้องมื้อนี้ตั้งพากันมากองฟืนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยแม่น
มื้อนี้สาวลำพรเพิ่นมากองไม้ซอย
โดยถูกบ่ข้อยเฮ็ดนี่
เอาดีๆได้สาวลำพรได้บ่ไหม้ซำได้หั่น <laughs>
เฮ็ดแบบใดนี่ถูกบ่ข้อยเฮ็ดนี่นะ
บ่ไหม้นี่ว้าวุ่นเลยเด้
<laughs>
<laughs> เฮาต้องเฮ็ด
มาเรียนเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยกองฟืนใส่เตาจักเทื่อเนาะ
โดย อันนี้นั่นตั้งพากันมาอันกองถ่านได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
โดย
มื้อนี้ตั้งใจมาช่วยงานบ่าวพามีโดยเฉพาะเลยพี่น้อง
แม่นเบิ่งค่อยหาบ่อนตั้งกล้องก่อน
ก็มื้อเช้านี่ก็ได้ครอบทางแม่เพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็ให้มา
โดย แม่นๆค่อยหาบ่อนตั้งกล้องก่อน
<laughs>
ว้าวุ่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่อนตั้งกล้องนี่เห็นหน้าสาวลำพรอยู่บ่พี่น้อง
เห็นก็คือสีดำเลยเพราะว่า
ใช่
<laughs> คือสีมืดๆบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง นี่ต้องเฮ็ดแบบนี้สาวลำพร
ฮะ
นี่พี่น้องเอ้ยมาสอนสาวลำพรกองไม้ครั้งแรกพี่น้อง
อ๋อ โดย
ประมาณนี้นะ ถ้าว่าอันนั้นแหละมันสิบ่ไหม้
ต้องซ่อนใส่ข้างในบ่
แม่นแม่นเราต้องเบิ่ง
ต้องเฮ็ดให้มันเจ็บๆบ่
แม่นแม่น
อ๋อ จั่งพ้อเนาะมื้อนั้นพากันตัดเนาะ ตัดตัวที่ว่ามันขดเนาะ
แม่น โดย
โดย
ต้องเฮ็ดประมาณนี้อะนะ
อืม
อาจจะลองเฮ็ดเบิ่งดูหะพี่น้องสาวลำพรเราสิได้บ่ถ้าต้องหาตัวสั้นได้สาวลำพรเอ้ย
ฮะ
ต้องสอดใส่แบบประมาณนี้หั้นนะคือแบบนี้หั้นนะ
โดย
ประมาณนี้หรือว่าประมาณนี้หั้นนะเด้เพิ่นก็จะแน่น
ต้องใส่ให้เจ็บ
โดยหรือว่า
ๆ หึ
อันนี้เพิ่นเอิ้นซ้อนประมาณนี้หั้นนะเด้
อ๋อ
โดย
โดย
ข้อยสิเก็บให้เจ้าเด้อ
ได้ได้
มึงเก็บให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
มือใหม่พี่น้องเอ้ย
ผ่านอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์มานี่เด้อเนาะ <laughs> คนคนละข้างเนาะซะเนาะ
นี่แม่นบ่ โดยเอาคนละข้างก็ได้
แม่เฒ่าสิว่าและไผเป็นคนสอนไม้สอนพื้นนี่เนาะ
คือบ่คือแม่เฒ่าเฮ็ดแท้ <laughs>
<laughs> อย่ากลัวได้ข่อย
เราสิตกใจเด้อเนาะ <laughs>
อันนี้นะคือเฒ่าลำพรเพิ่นกันบอกพ่อบอกแม่แล้วเนาะพี่น้อง
โดย
โดยทั้งแม่เพิ่นน่ะก็ไปซอยกันแล้วก็อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาแน่เนาะจึงให้ถ่ายคลิปวิถีชีวิตร่วมกันพี่น้องเนาะ
โดยแม่น โดย โดยแม่น คือทางแม่เพิ่นก็บอกว่าอันแต่เกี่ยวข้าวบ่าวพามียังไปช่วยหั้นนะ
โดย
โดย แล้วบัดนี้ทางบ่าวพามีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางนี้เราก็มาช่วยเพิ่น
โดย อันนี้คือได้อ่าคำตอบจากพ่อแม่แม่นบ่โอ้
โดย
อันบ่แม่นว่าสิพาสาวลำพรเพิ่นมาโลโลเล่ๆได้พี่น้องเนาะก็ได้บอกพ่อบอกแม่ว่า คือเฮามาเฮ็ดคลิปก็แม่นอยู่เนาะก็ต้องบอกเพิ่นก่อนหั้นนะเนาะสาวลำพร
แม่น โดยแม่น
เพราะว่า เอฟซี
ก็คือทุกมื้อที่เราไปถ่ายคลิปทางอื่นก็คือกันหั้นนะ สาวลำพรก็ต้องบอกเพิ่นเนาะว่า
แม่นแม่น
อันไปไสไปเขตใดนะ
แม่น
โดยคือเมื่อวานนี่ก็ไปทางไกลทางเมืองจำพรเนาะ
เราต้องบอกเพิ่นก่อน
เราก็บอกเพิ่น
แม่น พู้นแหละพู้น
ประมาณแบบว่ากลับค่ำเด้ออิหยังประมาณนี้
โดย
เพราะว่าเราก็บ่อยากให้เพิ่นเป็นห่วง
แม่นแม่นอันนี้น่ะสาวลำพรน่ะคือพื้นนี่ยังบ่พอปานใดหั้นนะถ้าว่าพอหั้นต้องเบิ่งตัวนั้น
ฮะ อ๋อ
คือของพี่เกษา
ของพี่เกษา
แม่นแน่นแบบอันนั้นเลย
โดย
ก่อนสิเป็นเตาถ่านพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นของง่ายจึงได้ซื้อช่วยบ่าวพามีแหน่เด้อ <laughs> ซื้อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ส่งทางใดสาวลำพร <laughs>
ส่งทางรถเมล์เพิ่นสิรับอยู่บ่
โอ้บ่รับแล้ว
อ้าน
<laughs> เจ้าเจ้าอันนั้น
ไปส่งได้บ่
ต้องยับต้องยับมาพี่อีกเพราะว่ามันสูงแล้วสาวลำพร
มีอยู่บ่เนาะเอฟซีอยู่ใกล้
ต้องต้องต้องอ่ายับยับมาพี่หน่อยหนึ่งประมาณว่าบ่อนใดมันสูงก็บ่ใส่ประมาณย้านมันบ่พอนะ
ฮะ อ๋อ แต่เรียนๆมาอีกแม่นบ่
แม่นเรียนไปเรียนไป
โดย ต้องเฮ็ดให้เจ็บๆเนาะ
แม่น
คันเราเฮ็ดสูงหลายมันก็บ่ไหม้บ่หรือว่าจั่งใด
สูงหลายก็ย้านขี้เหลือบ่พอหั้นนะ
อ๋อ
โดย เดี๋ยวเก็บให้สาวลำพรก่อนพี่น้องเอ้ย
ต้องเรียนมาข้างนี้อีกบ่
แม่น ผ่านอยู่บ่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อเนาะกดไลก์กดแชร์รัวๆแหน่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
มื้อนี้เราอยากมากองพื้นโดยเฉพาะเลยได้มื้อนี้นะ
แม่น มื้อนี้เตรียมตัว อ่า มื้อนี้มีความพร้อม พร้อมทุกอย่างเลยมื้อนี้ <laughs>
<laughs> บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่สิ้นแม่เฒ่ามา
คือสิบ่ได้ใส่ผ้าถุงแล้ว
<laughs> อยากหัวเด้ แม่แม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นหัวบ่
แม่น แม่เพิ่นก็หัวแบบ
อื
ประมาณแบบอันสิว่าจั่งใด
ม
หัวแบบก็บ่ได้หัวแบบเยาะเย้ยนะหัวแบบดีใจบ่อิหยังประมาณนี้นะเออ
อา โดยโดยแบบที่ว่าบ่พร้อมก็ไปนำกันประมาณนี้บ่อา
แม่นแม่น เพิ่นก็หัวแล้วเพิ่นก็เบิ่งไปยิ้มไป
โดย คือมื้อนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้อันนั้นพี่น้องแบบ มาแล้วคือแบบอ่าจั่งใด เอฟ ซี ก็อยากเบิ่งเนาะเอ้าสาวลำพรว่าจัดให้ว่ะ
โดย <chuckles>
<laughs> ถึงข้อยสิบ่เป็นข้อยก็จัดให้แม่นบ่ ลองเบิ่งพี่น้องก็มันก็ยากบ่เจ้าว่าสาวลำพรสำหรับแบบนี้นะ
ก็
บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายเนาะ
มันก็สิ แม่นบ่ยากแล้วก็บ่ง่าย แต่ว่ามันก็สิหนักตอนที่ว่าเราเอาฟืนร่นใหญ่ลงไปข้างลุ่มหั้นนะ
อ่าลองใส่เสียบบนหูหั้นดู
อันนี้ก็คือมีแต่อันตัวน้อยแล้วมันก็สบายอยู่
<laughs> เลยได้บนปล่องหั้นยัดเข้าไปแหน่
อ๋อ นี่บ่
แม่นแม่น
อืม คันเราใส่เจ็บๆอะมันจะได้หลายบ่
แม่น
อันนี้คือเฮ็ดให้มันได้หลายบ่ใส่ได้หลาย
แม่นได้ยังเป็นรูอยู่เนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งในกล้องนี่นี่บ่นี่
อ๋อ
ยังเป็นปล่องอยู่
โดย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะสาวลำพรสู้ซน
ทุกคนก็ดิ้นรนหมดหั้นแหละเนาะแต่ว่าอันวิธีทางของแต่ละคนมันบ่คือกัน
แม่น แต่ละไผลาวบ่คือกัน
แม่น
ว่าบุคคลคนนั้นเพิ่นสิอ่าพลิกผันเนาะหรือว่าเริ่ม
แม่น
อ่าจั่งใดพี่น้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นเนาะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นหั้นนะ
<chuckles> ใช้ชีวิตแบบใด <chuckles> โดย
แต่คันเป็นไปได้ก็เอ้ยเรื่องเฮ็ดถ่านนี่พี่น้องก็เฮ็ดหั้นแหละเนาะจั่งใดตั้งแต่ปีสองพันได้สาวลำพรเอ้ย
ปีสองพัน
ปีสองพันอ่าแม่เฒ่า
ตั้งแต่เจ้ายังน้อย
แม่เฒ่าแม่เฒ่าเฮ็ดถ่านปีสองพันและปีสองพันสองจั่งได้ข้อย
อ๋อ เอ้าแสดงว่าแต่เจ้ายังบ่ทันได้เกิด
แม่นแต่ว่าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแน่ๆนี่นะแต่เพิ่นอายุสามสิบปีตอนนี้แม่เฒ่าก็เจ็ดสิบกว่าแล้วตอนนี้นะก็ยังเฮ็ดได้พี่น้องเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม สี่สิบปลายปี แม่น
อาชีพเราจั่งซี้
จนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเนาะ
แม่น
<chuckles> ลูกหลานก็สืบทอด
ระดับบ่มีไผตั๋วได้นะเรื่องเฮ็ดถ่านนี่นะ
แม่นอยู่
ถ้าว่าเตาอบนี่ข้อยยอมข้อยบ่เป็น
อืม
โดย
โดย
อ้าวข้อยสิคนให้เจ้าเด้อสาวลำพรเด้อคนให้ลาวก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเจ็บๆไปลงคะเลงบ่ได้เด้อ <laughs>
ยังอยู่ได้ไม้เรานี่เนาะ ต้องไปขนเอาอีกเด้อเนาะ
แม่นแม่น
โดย
โดยเดี๋ยวข้อยสิคนให้เจ้าเด้อสาวลำพร
โดย
<laughs> มาเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวสิเป็นผู้เรียนเอง
<laughs> แม่เฒ่าเราสิถามหาแล้วว่าไผเป็นคนอันนี้แล้วเราสิว่าแหละเนาะ
<chuckles> คือบ่คือของเราเฮ็ดแท้บ่
<laughs> เราเฮ็ดแจบได้แม่เฒ่านะ
อืม
เดี๋ยวข้อยสิอันนั้นให้เจ้า อันเฮาเฮาต้องยับยับยับไปนะสาวลำพรโดยเว็บไซต์ยับยับไปหน่อยหน่อยนึงหั้นนะ
บ่ให้มันนูนประมาณนี้บ่
แม่น
อ๋อ ใช่ประมาณนี้เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิเป็นถ่านสอบละอ่าหกสิบบาทสามสิบบาทเนาะบ่แม่นของง่าย
บัดนี้แล้วบ่บัดนี้
แม่นเจ้าก็ยับไปยับไปหั้นแหละอ่ะอ่ะใส่ยับไปตัวใดมันยาวก็สอดๆไปหั้นนะ
โดย ประมาณนี้เนาะ
โดย บ่ได้ใส่ถุงมือซ้ำเนาะเจ้ากะ <laughs>
บ่เป็นหยัง
โดย
ใส่ถุงมือแล้วบ่ถนัดปานใด
เออเพราะว่าเบื้องนั้นเนี่ยมันยังบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
ขนาดว่าสาวลำพรหาบเข่านี่ยังหาบได้ <laughs> เนาะสาวลำพร
ได้ได้
คืออันนี้อันนี้อันนี้โพดนี่เออยับยับยับตรงซ้อนไปใส่ปากมันนำ
ฮะ อ๋อ นี่บ่
แม่นอันนี้คนต้องไปใส่ปากมัน ประมาณนี้
อันนี้คือปากบ่
อ่ะอันนี้นะอันนี้คือปากเลยพี่น้องเด้ออันนี้สมมุติว่าเป็นคนมนุษย์เฮาก็คือบ่อนกินข้าว
อ๋อ <laughs>
ปากเลยเนาะอันนี้น่ะคือหัว
บ่อนกินข้าว
คือหัวนะฮะ
อันนั้นเอิ้นเป็นหัว อันนี้เอิ้นเป็นปาก
แม่น
เอาคืออยู่ไกลกันแท้
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้อง
<laughs> โดย
<laughs> เอ้าเนาะเจ้ากะคือเฮานี่แล้วปากกับหัวก็ยังอยู่คนละบ่อน
<laughs>
<laughs> โดยเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอันนี้ปากได้สารพร
โดย
นี่นี่นี่
อันนี้เฮ็ดเป็นเปลวไฟบ่
ปากนี่คือน้อยปากนี่ฮะบนเฮาจูดเด้
อ๋อ แสดงว่าอันเวลาเพิ่นเฮ็ดถ่านค่ะมันจะไปประมาณนี้
โดย อ่าไปพูดเลยแล้วก็ไปพูดนะหัวปะขอสิพาจะมาเบิ่งอันนี้นะหัวทาน
โดย ฮักกะฮู้เด้พี่น้องเอ้ยนี่ ต้องมีปากต้องมีหัว
อ่าหัวทาน
อันนี้ค่ะเอิ้นเป็นหัว
อันนี้หัว หัวนี่สิใหญ่หัวนี่
อ๋อ
เป็นหัวทาน
โดย แสดงว่าเหงาอันของไม้ที่ว่ามันโปมันหยังเลยเอามาไว้ข้างหัว
แม่นแม่นที่ว่าอันกกมัน
โดย
โดยอย่างเช่นมาพี่มาเบิ่งของพี่เกษาพี่
โดย
อันนี้เพิ่นเฮ็ดแจบคักแหละถ้าว่าระดับอาจารย์ก็ระดับโอ้อาจารย์ใหญ่สมมุติว่าคนแต่งเพลงกันนะ
โดย อ๋อเพิ่นเฮ็ดงามแรงเนาะ
โดย
แตกต่างกับเราเฮ็ดหลายพี่น้อง
แม่นเด้จะต้องเบิ่งตัวอย่างคือเพิ่นเฮ็ดนี่
อืมโดยโดย
เด้เห็นบ่
อันนี้คือเป็นทางหัว
แม่นจะมีอันอ่าแรกๆสารพรแรกๆจะมีไม้น้อยปูปูพื้นเนาะ
เอาใส่ไม้น้อยก่อนเนาะ
และขั้นตอนสองมาคือไม้ใหญ่ขั้นตอนสามก็ไม้ใหญ่
เพิ่นคือเอาไม้น้อยลงก่อน
อ่าถ้าว่าเราเอาไม้ใหญ่ลงแล้วมันมันสิบ่ไหม้
อ๋อ ต้องเอาไม้น้อยหั่นปูพื้น ปูทางพื้นก่อน
แม่นแม่น
อืม โดย
และปกเทิงก็ตามด้วยไม้น้อยถ้าว่าหลายนี่แฮ่งดีสารพร
อันนี้ไม้น้อยนี่มันจะไหม้ไวเนาะ
อันนี้ อันนี้ ได้อยู่ประมาณสามสิบหรือสี่สิบกระสอบ
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเตาใหญ่
โดย โดย
โดยคักแหของเพิ่นนี่
คักเนาะของเพิ่น <laughs> โดย
มาเบิ่งปากบ่
แม่น อันนี้คือทางปาก เวลาเราสุมอันเปลวไฟใส่เด้เราใส่ทางใด
ใส่ทั้งพี่
อ๋อ ใส่ทางนี้
โดย
จูดไฟทางนี้
เดี๋ยวมือมือมือทมมือจูดแล้วเฮาจักมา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 เฮ็ดอีก
อ๋อโดย
เจ้าเจ้าต้องสละเวลาเด้อมื้อนั้นเด้อคันเจ้าอยากคู่
โดย หากก็เคยเห็นเด้พี่น้อง
<laughs> เออแม่นแม่นเจ็บคักเด้ระดับโอ้ขั้นเทพผู้ใดสาวลำพรเอ้ย
อืมคักแฮงเนาะ
แม่น
แต่คือไม้น้อยไม้หยังนี่เพิ่นเอามาแต่ไสนี่ เพิ่นก็ซื้อคือกันบ่
ไม่น้อยก็เอาแล้วแหละพี่น้องเอ้ยหั่นน่ะน้อยเด้ถ้าว่าอันน่ะเพิ่นถ้าว่าผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่คือคือไหมเป็นขี้เถ้าเบิด
โดย แม่น
อันนี้ล่ะส่ำไม้อ้อยไฟ
แม่นส่ำไม้อ้อยไฟ
แม่นแต่ว่า
แล้วบัดนี้อันนี้ อันนี้เพิ่นก็ใช้ได้บ่
ได้ได้
อ๋อ
อันนี้ถ้าว่าคนเฮ็ดเป็นได้จั่งได้นี่
แต่ว่าไม้นี่ก็บ่เลือกเนาะไม้หยังก็สามารถเฮ็ดถ่านได้หมดเลย
ได้คืออยู่หน้าเจ้าเห็นบ่ข้อยเห็นไม้ดูหะเห็นบ่
อืมโดย
เจ้าว่าโอ้ยมันดอกแล้วบ่ได้เจ้าว่าให้เจ้าเบิ่งตัวอย่างนี่สาวลำพร
เดี๋ยวมื้อหน้าให้เจ้าไปเอาซั้น
โอ้คันเอาได้ก็จะเฮ็ดอยู่พุ่นแหล้วเนาะพี่น้อง
<laughs>
อ่าหั้นแหละสาวลำพรเลยน้อยได้ไหมนี่นะ
อ๋อ
เออ
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ
เว้าเว้าเว้าแบบขออนุญาตนำพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าผู้เพิ่นบ่เคยเฮ็ดนี่เพิ่นว่าไม้นะแกงก้นว่าซี่ซะ
อ๋อ
เออเว้าแบบบ่บ่สุภาพหั้นนะพี่น้อง
<laughs> โดย
คือมันน้อยอีหลีเด้สาวลำพรเลยหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็เป็นถ่านได้ได้เงินนำลาวอยู่พอได้ซื้อแต่ว่าขายก็อ่าพอได้เงินว่าซี่ซะเราก็เลี้ยงเฮาจนใหญ่เด้พี่น้องเห็นว่าน้อยสิกะอ่า
ฮะ โดย แม่นๆ อืม
อันนี้สำหรับคนเฮ็ดถ่าน <laughs> สิรู้จักพี่น้องเอ้ย
คือไม้อันที่ว่ามันดอกมันหยังก็ใช้ได้
มันดอกได้ได้
โดย
แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเป็นหั้นแหละถ้าว่าบ่เป็นก็คือเป็นเฒ่าหั้นนะ
แม่นแม่น
โดยคักเนาะ
คักแฮงอีหลีของพี่เกษานะ
<laughs> ไปได้เฮากะ
แต่ว่าไม้ใหญ่เพิ่นก็อยู่กลางฮะ
ไปพุ่นของเฮาบ่ได้บัดนี้สารลำพรเอ้ย
ไปโอ้ของเราก็ยังบ่แล้วเพลินเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
<laughs>
อาโธ่บัดนี้บ่ใส่ผ้าปิดปากบ่
หึ
บ่ใส่ผ้าอันน่ะบ่
มันควันเจ้าเด้
โดย
เจ้าจะควันก่อน
อาโธ่
เดี๋ยวยับมาทางนี้ก่อน
<laughs> ลุยเลยบ่
ลุยเลยบ่เป็นหยัง เราต้องเอาขึ้นแบบนี้ก่อนบ่
แม่นเพราะว่าเรายังสิได้มาน้ำเด้
อ๋อ อันขี้ฝุ่นนี่เราต้องมานำก่อนจึงเอาขึ้นบ่
แม่นแม่นแม่นขี้เลื่อย
โดยอันนี้เอิ้นขี้เลื่อยเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราก็ต้องส่วนขึ้นให้มันเบิดก่อนบ่
แม่นส่วนแล้วยังสิมาเฮ็ดเป็นคูให้คือผักกาดเราปลูกผักนี่นะ
อืม โดย ส่วนแฮงก็บ่ได้เนาะควันนี่ ต้องเอาขึ้นให้มันเกลี้ยงหมดทุกข้างแม่นบ่
บ่ได้ แม่นแม่นตั้งกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าโคกๆแน่เด้แถวเตาถ่านช่วงนี้กะอ่ะคือสิเห็นสาวลำพรอยู่ดอกเนาะขอไปหาน่ะก็เด้อสาวลำพรเด้อเจ้าส่วนถ่าเด้อ
โดย
ให้ เอฟ ซี เบิ่งเจ้าส่วนถ่าข่อยไปอันหาอันแนวมาส่วนกับเจ้าก่อน
หึ
ข่อยไปหาแนวมาส่วนนำเจ้าก่อนนะ
<laughs>
อ่ะจะตักถ่า
เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยถือว่าหลายขั้นตอนแฮง มื้อนี้ก็มาช่วยบ่าวพามีเด้อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอกำลังใจแหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง สาวลำพรก็บ่ฮู้เฮ็ดปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ซ้ำว่ามาเรียนนำเพิ่นเนาะ อยากมาเบิ่งพี่น้องแบบทุกๆขั้นตอนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะนะ คือมื้อก่อนก็มาเลื่อยไม้เนาะมาเลื่อยไม้คือมื้อนี้ก็เอาฟืนอ่ามากองไว้
สาวลำพรนี่
แล้วก็ มื้อหน้าเนาะคันว่ามีโอกาสได้มาสาวลำพรก็สิมา
<laughs>
อ่าถมเบิ่งหั้นนะพี่น้องแล้วก็จูดเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด คือแถวบ้านสาวลำพรนี่เพิ่นจะบ่เฮ็ดอันแบบนี้เนาะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเตา อ่าเตาหยังเกาะบ่มีอันนี้นะ
เตาเตาผี
อันนี้คือเอิ้นเตาผีเนาะแต่แถวบ้านข่อยเพิ่นจะเอิ้นเตาอบ
แม่น อืม โดย
จะเอิ้นบ่คือกันแล้วก็เฮ็ดในรูปแบบต่างหากอะนะเฮ็ดบ่คือกัน
แม่นแม่น อ่ะยับมาพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ
<laughs>
อืม อันนี้ข่อยจะกวด ถ้าเราบ่กวดแล้วมันสิยากเด้เพราะว่ามันมันเป็นขี้ฝุ่นนี่นะ
อ๋อ
ก็ง่ายสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งนำกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ยง่ายก็ได้ สิได้สารพรได้เฮ็ดแต่ละเทื่อกะ อืม
หลังจากที่ว่าเราส่วนขึ้นแล้วแล้วเราต้องเฮ็ดอัน เฮ็ดแบบใดอีกบัดนี้
อ่าเบิ่งบ่พามีสิอันนี้จะลองกวดพี่ดูบ่พามีสิบอก
อ๋อ โดย ยังงงอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้เฮ็ดเนาะ
อ่าประมาณนี้สารพร
<laughs>
เอาขึ้นมาแบบซี่แหละกะ ส่วนอ่อนแท้นี่เนาะ
แม่นอยากส่วนยากหน่อยหนึ่ง
ประมาณนี้ เฮ็ดประมาณนี้ ขุดเป็นร่อง
อันนี้ อ๋ออันนี้คือเฮ็ดเป็นร่อง
โดย
เพื่อว่า
อ่าร่องแล้วเฮา เฮาตักน้ำมาเนาะพี่น้องตักน้ำมาแล้วเอาน้ำถอกใส่ร่องนี้
อ๋อ
จะขุดมาฮอดพี่ มาฮอดพี่
โดย
สุดเลย แล้วมาน้ำบัดนี้พี่น้อง มาพี่สารพรเดี๋ยวสิบอก
เอาน้ำมามาคืออันเฮาสิโบกเรือนนี่บ่
แม่นแม่น ก็ต้องเฮ็ดประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ เอาน้ำมามาเป็นร่องอันนี้สมมุตินะ
โดย
เป็นร่องแล้วเอาน้ำมามาเลยส่วนนี้มากบใส่บัดนี้ ก้อย
โดยคนให้เข้ากันให้เปียกหมดเลย
แม่นเวลาเฮาอันนั้นอันนี้ก็ต้องตัดฝุดไม้มาถมฝุดไม้จังซี่
อ๋อ โดย คันสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือสิบ่แล้วพี่น้อง
มื้อหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาซ้อนนี่ มื้อนี้มาซ้อน
<laughs> โดย
แล้วก็มาแปลงขี้เลื่อยประมาณนี้นะสารพร ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยถามว่าง่ายบ่โอ้ยง่ายเนาะเฮ็ดถ่านนี่ก็สิเป็นถ่านบ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ยจังไดมามื้อแรกสาวลำพร
หืม
มามื้อแรกลองลองกวดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ดูอยู่พี่
ก็ยังบ่ฮู้เฮ็ดปานใด
เดี๋ยวให้เพิ่นกวดก่อนพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮู้เฮ็ดปานใดพี่น้องเอ้ยยังงงอยู่เนาะแต่ละขั้นตอน
โดย
ทำอิฐคิดว่ามันง่ายกว่านี้หั้นนะแต่มันก็บ่ง่ายคือที่คิดเด้พี่น้อง
ยังประมาณอีกสองขั้นตอน
ตัวนี้เราก็เอามาจูดบ่
แม่นแม่น
บัดนี้หลังจากเราจูดแล้วหันจักมื้อมันจึงสิไหม้เบิด
อันถ่านนี่บ่
เป็นแบบนี้น่ะโดย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
โดย
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
โดยกะว่าไหวอยู่บ่สาวลำพร
หืม
กะว่าไหวอยู่บ่
โดยไวไว
นี่แหละเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้เฮาก็จูดหั่นนะ
อันนี้คือเป็นขี้เหงื่อเสียเนาะแล้วเราจูดอนามัย
แม่นแม่น อึบหมอมีสิแปลงร่องก่อนพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าเฮามามื้อหน้าแล้วจังอันนั้นเนาะมื้อนี้ก็ตั้งใจพากันมาโดยเฉพาะแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะสาวลำพรยังบ่เคยดังเบิ่งเนาะดังเบิ่งสุดน่ะเป็นจังได
อืมก็ดังคักอยู่เดะ
เพิ่นคิดว่าบ้งเด้
ฮะ
คิดว่าบ้ง
<laughs> ดังคักอยู่เพราะว่ามันบ่แตกหั้นนะ
โดย
ที่ว่าถ่านแตกกับถ่านที่ว่าบ่แตกมันเป็นนำไม้บ่
อ่าถ่านที่แตกจะเป็นไม้แดง
อ๋อ
และก็ไม้ที่มันเป็นเนื้อแข็งโพดหั้นนะ
โดยแสดงว่ามันเป็นนำเนื้อไม้เนาะ
แม่น
อันเคยเห็นเนาะอันเขาเจ้าจะถามหาอัน
โดย แตกบ่
ถ่าน อัน
ถ่านแตกบ่ประมาณนี้บ่
บ่ถ่านไม้ติ้วเบิดบ่
เอ่อถ้าว่าไม้ติ้วนี่อ่ะคักอันดับหนึ่งเนาะ
โดยแม่ค้าก็บอกว่าอันถ่านไม้ติ้วเบิด
โอ้
อ้าวลูกค้าก็ซื้อแล้วเนาะบัดนี้ที่นี่ลูกค้าซื้อแล้วก็คำว่าเบิดหั้นนะคือแบบว่าความหมายคืออันในถ่านที่เจ้ามีหั้นคือเป็นไม้ติ้วเบิดบ่หั้นนะ
โดย โดยโดย เออ
เออก็เลยบ่เข้าใจประมาณนี้นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แล้วก็เอาน้ำมาใส่เป็นร่องเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะพี่น้องสารพรเพิ่นก็สิมาซอยอยู่
โดยคันมีเวลาเนาะมีโอกาสก็มาช่วยกันคือเก่าพี่น้อง
<laughs> บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย จังใดเนาะ เอฟ ซี พันธุ์แท้ก็คอมเมนต์มาให้เด้อเนาะ <laughs>
เอฟ ซี เพิ่นสิบ่เห็นแล้วเขาลุกคุกคั่วอยู่ตอนนี้นะ
แม่น บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเอ้ยชีวิตคนเฮ็ดถ่านได้สารลำพรเอ้ย
โดยแม่นแหละ
กว่าสิได้กินพี่น้องเอ้ย
มาเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมาสัมผัสตัวจริงเลยเนาะมาเห็นตัวจริงเลยคือแบบ
โดย
ยากอะ
แม่น
<laughs> โดยแต่ถามว่าไหวบ่เฮ็ดนี่ได้เนาะเรื่องเฮ็ดนี่เฮ็ดได้แต่ว่า อันวิธีการเฮ็ดคือมันหลายขั้นตอนหั้นนะคือมันมันยาก
แม่น ให้เข้าดังเข้าปาก
โดย แต่ก็บ่เกินความสามารถเนาะ
แม่นแม่น
เฮ็ดได้
ตอนนี้เราก็จะจูดบ่เลยกะ เมื่อยก็พักเด้อสารลำพร
โดยเฮ็ดได้อยู่
โดย เนี่ยประมาณนี้แหละ
คันมายามใดแล้วก็จนค่ำจนมืดได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น ควันพี่น้องเอ้ย คันเป็นเปาะนี่เป็นแล้ว เพราะว่าแต่ยังน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้
แต่ว่าคือปกติเฮ็ดก็บ่ได้ปิดปากบ่ได้ใส่แมสบ่ได้อันนั้นบ่
ถ้าปิดนะสารพรมันแฮ่งหลายได้อยู่นี่นะ
อ๋อ
ถ้าว่าเราปิดนะแฮ่งหลายได้เข้าทั้งข้างนั่นนี่
โดย
คือแมวนี่แหละว่าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
ฮะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดขอเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อนี้ <laughs> ทางสารพรมาซอยใช้จะลองมาอยู่ใกล้ๆข้อยเบิ่งดูคืออยู่บ่พี่น้อง เนาะ มื้อนี้ กองทานพี่น้องเอ้ยผ่านอยู่บ่สาวลำพรหรือว่าจังใดคอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้อง จังใดซุมเฮาก็สิได้กินน้ำและสิได้เฮ็ดเวียกต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าจังใดคลิปนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อพ่อแม่แม่เนาะ เอฟ ซี ป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
โดย
ที่ว่าติดตามช่องบ่าวพามีและก็สาวลำพรเนาะ ซุมเฮาก็เฮ็ดคลิปวิถีชีวิตนี่แหละพี่น้องจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาและก็บ่ข้ามเนาะสาวลำพร
โดย โดย
เบิ่งให้แหน่เด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พันธุ์แท้เนาะ
โดยฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
บ่ว่าสิเฮ็ดคลิปใดเนาะบ่าวพามีเพิ่นก็
แม่นแม่น
อ่ากดไลค์กดแชร์แล้วก็เบิ่งคลิปให้ตลอดหั้นนะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลาย
แม่นแม่น โดยป้าจึงได้สำหรับคลิปนี้ซุมเฮากะศิลาเลยเนาะพี่น้องกล่าวคำว่าสบายด
ๆโดย สบายดี
ี